เอาละเรามาถึงตอนการวางจิตในการให้ทานแบบที่ 7 ซึ่งเป็นแบบที่ให้ทั้งผลใหญ่ให้อานิสงส์ใหญ่ก็คืออะไร ก็คือการวางจิตโดยคิดว่า เราให้ทานเป็นเครื่องประดับจิต ปรุงแต่งจิต เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าไปถึงเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ซึ่งเทวดาเหล่าชั้นพรหมกายิกาเนี่ยก็คือเทวดาที่สูงกว่าชั้นกามภพก็คือ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง แต่เป็นชั้นแรกของเทวดาชั้น รูปภพก็คือพรหมกายิกา ซึ่งพุทธะบอกว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยก็เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาก็คือไม่ต้องกลับมาเกิด ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเลยนะก็คือปรินิพพานไปเลย ดังนั้น ถ้าเราทำทานแล้วเราวางจิตแบบนี้ได้แบบที่ 7 ก็คือ ให้ทานโดยเป็นเครื่องประดับจิต ปรุงแต่งจิตก็คือละความตระหนี่เป็นมลทิน ละความตระหนี่เป็นมลทินก็คืออะไรก็คือเราให้โดยไม่เสียดาย ให้โดยไม่ได้หวังผล ให้โดยไม่ได้คิด 6 แบบแรก ให้โดย ไม่เสียดาย ให้แล้วแบบบริจาคจาคะออกไปเลย ตรงนี้แหละก็คือเราเพื่อที่เราจะละความตระหนี่เราละความหวงเราสลัดออกซึ่งความหวงกั้นของเรา ตรงนี้ให้เราให้ขาดเลย ให้แล้วไม่คิดอะไร ตรงนี้แหละก็คือการให้แบบละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ซึ่งจะมีผลทำให้เราเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกา แล้วก็เมื่อตายแล้วก็ไม่ต้องเมื่อตายจากเทวดาชั้นนั้นแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกก็คือปรินิพพานไปเลย